ปีสองปีที่แล้ว เพราะอะไร เพราะมันเห็นการย่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันขึ้นไปแน่ เพราะ long term เนี่ย Bitcoin มันขึ้นระเบิดเถิดเทิงแน่ เดี๋ยวเราดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่เนี่ย Bitcoin มัน มันจบ จบนรกของมันแล้ว นรกของหุ้นของอะไรทุกอย่างเนี่ย คือการที่มันหล่นลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ มันเป็น มันเป็นนรกของเขาอะ ในสมัยของหลานๆ เด็กๆ เล็กๆ ต่อไปเนี่ยนะ อีกสักหลายปีในอนาคตเนี่ย ลุงว่าน่าจะได้เห็นอย่างน้อยที่เลเวลเนี่ย สองแสน
อืม
แต่ระยะยาวมากนะฮะ ยาวมาก เป็นสิบปี คือต้องมีทองคำมีอะไรแบ็คหลังนะฮะ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย เงินต่างๆเนี่ยที่เป็นเงินบาท เงินปอนด์ เงินดอลลาร์ เงินเยนเนี่ย มันจะด้อยค่า มันกลายเป็นเงินสกุลเดียวกัน รวมกันเป็นสกุลใหม่ เรียกว่ากงเต็ก เป็นเงินกงเต็ก เพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นเนี่ย เงินเมื่อมันด้อยค่าเนี่ย พวกมหาเศรษฐีเขาจะเห็น เขาจะรู้ก่อน แบงค์เนี่ยล่มเป็นแถวเห็นไหมฮะ ตอนนี้ถ้ารัฐบาลกลางไม่เข้าไปอุ้มไว้ แบงค์ในอเมริกานี่ล่มไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่งละนะ เมืองไทยก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีแบงค์เนี่ยต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้ามันลงมาอีกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ประมาณแถวนี้ประมาณ สามพัน ตรงนี้นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามพัน ถ้าลงมาถึง สามพัน ก็เป็นจุดซื้อที่มหัศจรรย์มันจะขึ้นระเบิดเถิดเทิงอีกครั้งหนึ่ง
มาอัปเดตกันนะคะว่าสินทรัพย์ไหนน่าสนใจบ้าง ขออนุญาตเริ่มจากตัวของ Bitcoin เองนะคะ คุณลุงก็ต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในครึ่งปีแรกเลย ให้ผลตอบแทนประมาณบวก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีค่ะ แล้วคุณลุงก็เคยบอกพวกเรามาตลอดนะคะว่ามองว่า Bitcoin เนี่ยจะมีแนวโน้มที่มีราคาที่ขึ้นไปในระยะยาว แต่ว่าในระยะสั้นนี้คุณลุงมองยังไงบ้างคะในตัวของ Bitcoin ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวหาทาง share screen ครับมาเขาใช้ present share screen นะ
ได้เลย ค่ะ
share screen อันนี้แล้วก็ entire screen เอาตัวชาร์ต โอเค เข้ามาแล้ว
ได้เลยค่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง
เอ่อ ครึ่งปีนะฮะ ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่เนี่ย Bitcoin มัน มันจบ จบนรกของมันแล้ว นรกของหุ้นของอะไรทุกอย่างเนี่ย คือการที่มันหล่นลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะมันเป็นมันเป็นนรกของเขาอ่ะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอ่าหุ้นหุ้นไทยเนี่ย นะหุ้นไทยเนี่ยเราดูตรงเนี้ยอ่าจากฐานของมันตอนเปิดตลาดเนี่ย ขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ลงมาสมัย บิ๊กจิ๋วจำได้ไหมฮะ ลงมาเหลือสองร้อยห้าสิบตรงนี้ เห็นไหมฮะว่ามันลงมาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนี่เขาเรียกนรกเนี่ยเมื่อผ่านนรกแล้วต่อไปเนี่ยมัน สดใส คราวนี้นรกมันมีหลายขุมเนี่ยขุมใหญ่มันมีขุมเล็กๆอีกเช่นอันนี้เช่นขุมนี้อ่า อันนี้ นะลองขยายหน่อย เห็นไหมขุมเล็กขุมเนี่ยนรกเนี่ย มันขึ้นไปลงมาเท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว
อืม
เห็นไหมถ้ามันลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยอนาคตมันสดใสมาก นะอันนี้เรามาดูมีอีกไหมนรกเนี่ยของหุ้นเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเกือบเกือบเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เนี่ยแล้วลงครั้งใหญ่ลงมาเห็นไหม เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่ตลาดลงมามากๆเนี่ยนะฮะ ถึงประมาณ แปด เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีของเรา ดู Bitcoin ตอนมันเริ่มต้นเนี่ยมันไม่กระดิกเลยอยู่แถวนี้ นะครับเดี๋ยวทำเป็น daily chart ก่อน daily chart แล้วทำเป็น line chart ซะ นะตอนเริ่มต้นเนี่ยดูประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเลยเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราขยายตรงนี้ออกขึ้นดู ขยาย ขยายขึ้นเนี่ยเห็นเริ่มมีแล้วเห็นไหมขยายขึ้นเรื่อยๆมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จากฐานอันนี้ ขึ้นไปถึงยอดของมัน เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อไปนี้มันขึ้นระเบิดเถิดเทิง หุ้นก็เหมือนกันทุกตัวนะฮะถ้าคุณหาไอ้นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยต่อไประเบิดเถิดเทิงเท่านั้นนะ มันขึ้นไประเบิดจริงไหมเนี่ยก็ดูสิมันขึ้นเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม จากหยุดเนี่ยสูงสุดมันขึ้นเนี่ยดูสิ ระเบิดเถิดเทิงไหมล่ะเห็นไหมพอขึ้นไปถึงตรงนี้ปั๊บ มันลงมา มันลงมาเนี่ยมันลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหรือเปล่าเราดูสินะ โทษที สูงตรงนี้กับฐานตรงนี้ นะ ถ้ามันลงมาอีกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ประมาณแถวนี้ประมาณ สามพัน ตรงนี้นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามพัน ถ้าลงมาถึง สามพัน ก็เป็นจุดซื้อที่มหัศจรรย์มันจะขึ้นระเบิดเถิดเทิงอีกครั้งหนึ่งเราก็ดูสิมันลงมา สามพัน นี่ไงฮะก็ประมาณ สามพัน เนี่ย เห็นไหม พอ สามพัน เสร็จแล้วมันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นระเบิดเถิดเทิงเลยไปไหนอ่ะเนี่ยจาก สามพัน อันนี้ขึ้นไปนี่เป็น หกหมื่น เห็นไหม แต่หลังจาก สามพัน นี่แล้วเนี่ย มันก็มามีไอ้ตัวนี้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กอันนี้ ก็เป็นการขึ้นระดับเล็กๆเนี่ย เนี่ยหนึ่งสองลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดนี้ถ้าเข้าซื้อก็ระเบิดเถิดเทิงอีกเนี่ยฮะ โทษที โทษเสร็จถ้าเราเข้าซื้อจุดนี้เห็นไหมดูมันขึ้นสินะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่มีข้อยกเว้นนะฮะ ปัจจุบันนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นไปถึงตรงนี้ นะจากฐานของมันก็ประมาณแถวๆนี้ มันลงมาตรงนี้ เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะลงมาเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาแล้วมันเริ่มขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นลุงถึงได้ bullish Bitcoin มากปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วเพราะอะไรเพราะมันเห็นการย่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันขึ้นไปแน่ เพราะ long term เนี่ย Bitcoin มันขึ้นระเบิดเถิดเทิงแน่ แต่ดู short term การที่ขึ้นระเบิดเถิดเทิงเนี่ยเนี่ยอย่างจะขึ้นครั้งเนี้ย มันก็หนึ่งสองสามสี่ห้ามันไม่ได้ขึ้นหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่ มันหนึ่งสองสามสี่ห้าเสมออันนี้เหมือนกันมันจะขึ้นระเบิดเถิดเทิงเลยแต่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีหนึ่งสอง หนึ่งสองแปลว่าอะไรถ้าสมมุติแถวนี้เป็นหนึ่งแถวนี้เป็นหนึ่งนะฮะแล้วฐานอยู่นี่ นะฮะเนี่ยถ้าสมมติหนึ่งอยู่แถวนี้ก็จะเห็นการลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก่อนที่จะขึ้นใหญ่มหัศจรรย์เลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยเรา long term bullish มากนะ medium term ก็ bullish มากรอให้นี่ฟอร์มหนึ่งสองให้เสร็จก่อน short term ก็ bullish มากเพราะยังอยู่ใน up trend แต่ว่าเมื่อขึ้นไปแตะ target แล้วมันจะลงมาที่แปดสิบต้องระวัง ต้องระวังหน่อยนะมันจะลงที่แปดสิบเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าดูตอนนี้ short term ตอนนี้เนี่ยเอา เนี่ยเอาตรงนี้ขยายตรงนี้ short term เป็นอย่างนี้ฐานอยู่ที่นี่ นะครับลองขึ้นไปนี่ ก็คืออะไร bullish trend นั่นเองตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ใน bullish trend แต่ว่ามันขึ้นไปเยอะแล้ว ใครจะเข้าบริเวณนี้นะก็ต้องมีจุด stop loss ระวังหน่อย
อืม
นะเพราะมันขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ย แต่ถ้าคุณดูหนึ่งสองใหญ่แล้วคุณเข้าที่เขียวแรกตรงนี้ก็สบายใจปล่อยมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าธรรมชาติของ Bitcoin เนี่ย มันจะหาการย่อตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ นะซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วอันนี้ครั้งสุดท้ายตรงนี้มันจะเป็นการขึ้นครั้งใหญ่มหัศจรรย์
อืม
แต่การขึ้นครั้งใหญ่มหัศจรรย์มันก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าภายในมันจะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเกิดขึ้นตรงนี้ แถวนี้ นะฮะ ให้ระวังอันนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยอย่าเสียขวัญ ถ้ามันลงมาแถวประมาณ สองหมื่น อีกครั้งหนึ่งสมมุตินะฮะลุงพูดนี่ไม่ได้แปลว่ามันจะลงนะครับ ถ้ามันลงถ้ามันลงประมาณนี้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เป็นจุดซึ่งจะ all in เต็มที่เลย
อืม
all in ได้เลยนะแต่มันอาจจะไม่ลง ไม่ลงคืออะไร คือว่าในการที่มัน bullish มากๆเนี่ยบางทีมันลง หนึ่ง สอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่เกิดขึ้น มันลงมาแค่ ห้าสิบถึงหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วขึ้นใหม่สูงขึ้นเป็น strong B แล้วลงมาเป็น C อีกทีนะมันจะฟอร์มตัวเป็นคล้ายๆ running flat อันนี้เทคนิคนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอจบ A B C แล้วซื้อแถวๆนี้
อืม
รอดู pattern ก่อน ว่าเราจะต้องซื้อตรงนี้เป็นเป็นเป็น running flat หรือซื้อตรงนี้เป็น zigzag หนึ่ง สอง ธรรมดา แต่ว่าอีกไม่นานล่ะครับ สัญญาณซื้ออันนี้ต้องมาอีกไม่นาน เพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังอันนี้นะฮะก็ bullish Bitcoin นะครับ ระยะสั้นแต่อันตรายมากให้ให้ให้เกรงกลัวการย่อลึก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคิดว่าจะทำไงต่อไป หลังจากมันย่อลึก แปดสิบ แล้ว หรือ running flat เอ บี ซี เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่ของ Bitcoin ใหญ่มาก
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวเอาไว้ว่า เฮ้ย ถ้ามันขึ้นอีกทีหนึ่งสัญญาณมาชัดเจนแล้วอย่าตกรถกันนะ เพราะคราวนี้จะขึ้นเยอะเหมือนเหมือนในอดีตที่มันขึ้นทีหนึ่งเป็นเป็นหมื่นๆนะฮะเนี่ยโอเค
ค่ะ
Bitcoin เราก็มองกันอย่างนี้
อืม แสดงว่าในปีนี้จะเห็นการขึ้น เป็นการขึ้น แพตเทิร์น เล็กก่อนเป็นฟอร์ม หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป้าหมายฟอร์ม หนึ่ง ของคุณลุงคืออยู่ที่เท่าไรคะ?
ก็ประมาณประมาณนะฮะ ประมาณสักเอ่อไม่รู้สามหมื่นสี่สามหมื่นห้ามั้งประมาณแถวนี้นะฮะ
อืม ก่อนที่จะปรับตัวย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ
ครับครับ
ซึ่งจุดที่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าเป็นจุดที่ราคาที่เข้าซื้ออะค่ะ อยู่ในช่วงราคาประมาณเท่าไรนะคะคุณลุง สองหมื่น เท่าไรคะ?
ถ้ามันย่อลงมาขึ้นไปถึงสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าแล้วมันย่อมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่น
อืม ค่ะ
เอางี้แล้วกัน ถ้าไปคิดเป็นเงินบาทนะฮะ Bitcoin ต่ำกว่าล้านบาทที่ซื้อเข้าไปเถอะ
อือฮึ
ถ้าลงมาถึงประมาณเจ็ดแสนแปดแสนบาทนี่โอ้โห
ค่ะ
จะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะฮะราคานั้น
ค่ะและในมุมมองคุณลุง
เพราะฉะนั้น
เชิญค่ะคุณลุง
เชิญก่อนนะครับ
ค่ะ ในมุมมองคุณลุงมองว่าฟอร์ม หนึ่ง ปีนี้เราจะเห็นแค่ฟอร์ม หนึ่ง หรือว่าเห็นทั้งฟอร์ม หนึ่ง แล้วก็ฟอร์ม สอง เลยคะ
Bitcoin มันค่อนข้างเร็วนะฮะเราอาจจะเห็นหนึ่งและสองด้วยก็ได้นะฮะ
อืม
หนึ่งสองลุงคาดว่าน่าจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น bullish ครั้งใหญ่แล้ว แต่อย่าลืมว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งสองแบบ running flat ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมองยากมากแต่มันจะ
อืม
bullish ค่อนข้างเยอะ มันจะเนี่ย sideway ข้างๆ แต่มันจะทำ new high ด้วย มันไม่เหมือน sideway สามสี่เห็นไหมมันเป็นหนึ่งสอง running flat หนึ่งแล้ว A B เป็น strong B แล้ว C เนี่ยถ้าใช่ D C เนี่ยอยู่เหนือเหนือจุดนี้
อืม
ถ้าอย่างนั้นเรา perfect เลยนะฮะแปลว่าขึ้นคราวนี้แหละโอ้โหไม่เห็นหางแล้วนะ
อือฮึ
เอาคอยดูคอยดู formation แถวๆนี้นะฮะคอยดู คอยดูอีกสักเดือนหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ รอดูอีกสักเดือนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณลุงโฉลกมาอัปเดตกันใหม่นะคะ งั้นขออนุญาตไปต่อให้จบเรื่องฟอร์มใหญ่ฟอร์ม สาม แล้วกัน ที่คุณลุงบอกว่าจะเป็น Bullish ขาขึ้นครั้งใหญ่ Target คุณลุงตอนนี้ ณ ตอนนี้เองอยู่ที่เท่าไรคะ?
เอ่อ target การขึ้นถ้าถ้ามันผ่านครึ่งปีนี้ไปนะฮะนะแล้วก็มันมันลงมาแล้วมันมันขึ้นไปไม่ได้อีกทีนะฮะ target ก็จะอยู่ที่ประมาณ high เดิมประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นนู่นนะ
อืม
high เดิมประมาณนะ
ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้คุณลุงจะพูดอะไรไหมคะ?
แต่มันมี target ระยะยาวกว่านั้นนะ target ระยะยาวกว่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอันนี้หลายปีนะฮะลุงคาดว่านะ
อืม
Bitcoin เนี่ยในสมัยของหลานๆเด็กๆเล็กๆต่อไปเนี่ยนะอีกสักหลายปีในอนาคตเนี่ยลุงว่าน่าจะได้เห็นอย่างน้อยที่เลเวลเนี่ยสองแสน
อืม
แต่ระยะยาวมากนะฮะยาวมากเป็นสิบปีแล้วเราดูกันแค่สั้นๆดีกว่านะฮะหกหมื่นเนี่ยน่าจะได้เห็นตอนเห็นเนี่ยมันจะเกิดอาการลุ้นว่าเฮ้ยจะเบรกไหม
ค่ะ
ถ้าเบรกมันก็ไปต่ออีกแต่ก็ไม่มากนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยมันมักจะเบรกแล้วก็ย่อลงมาให้คนถอดใจกันนะแล้วก่อนจะขึ้นใหม่
อืม ค่ะ
นั้นมองไปเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ย Bitcoin น่าสนใจมากนะฮะ
อืม
แล้วหนึ่งปีข้างหน้าก็ Bitcoin น่าเก็บสะสมมากๆนะฮะ
อืม ค่ะ โอเค ชัดเจนนะคะ แล้วส่วนของฟอร์ม สาม ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ที่บอกว่าจะขึ้นครั้งใหญ่อาจจะไปที่ High เดิม อันนี้คือคุณลุงมองว่าน่าจะเห็นปีหน้าเลยไหมคะ?
ก็น่าจะสักสองปีมั้งฮะปีหน้าอ่าใช่ใช่ปีหน้าเพราะปีนี้มันครึ่งปีแล้วเนี่ยก็ปีหน้านะภายในอย่างนั้นนะภายในสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะน่าจะน่าจะเห็นแล้วเผลอๆบางที
โอ้
Bitcoin เนี่ยมันขึ้นเร็วกว่านะฮะเพราะว่าโลกตอนนี้มันมีสงครามถูกไหมถ้าสงครามวุ่นวุ่นวายวายขึ้นมา Bitcoin อาจจะขึ้นพรวดไปเลยก็ได้เพราะอะไรเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเงินเนี่ยมันของปลอมเท่านั้นมันเอากระดาษมาทาสีแล้วก็บอกว่าร้อยหนึ่งห้าร้อยเลยบังคับเราใช้ไปก็แค่กระดาษไม่มีอะไรไม่มีค่าที่แท้จริงทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมดเลยคนเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราถูกหลอกเลยว่ะให้เป็นทาสของไอ้กระดาษทาสีเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันแล้วเช่นประเทศในครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยรวมตัวกันเลิกใช้
ค่ะ
สกุลเงินดอลลาร์ในการเทรดเห็นไหมเริ่มเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมถ้าหันไปใช้อย่างอื่นแทนอาจจะใช้หยวนอาจจะใช้อะไรซึ่งยังไม่ได้สรุปกันแน่นอนแต่ว่าที่เห็นชัดเจนคือว่าเงินหยวนเงินอะไรเขาก็ซื้อทองคำเยอะเพื่อเอามา
อืม
back หลังเงินของเขาเพราะฉะนั้นระบบทองระบบเงินตราของโลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากระบบซึ่งไม่มีอะไร back หลังเอากระดาษมาทาสีแล้วบังคับให้คนใช้เนี่ยนะนายทุนรวยอยู่ไม่กี่ตระกูลเนี่ยมาเป็นระบบที่แท้จริง คือต้องมีทองคำมีอะไร back หลังนะฮะเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยเงินต่างๆเนี่ยที่เป็นเงินบาทเงินปอนด์เงินดอลลาร์เงินเยนเนี่ยมันจะด้อยค่ามันกลายเป็นเงินสกุลเดียวกันรวมกันเป็นสกุลใหม่เรียกว่ากงเต็กเป็นเงินกงเต็กเพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นเนี่ยเงินเมื่อมันด้อยค่าในพวกมหาเศรษฐีเขาจะเห็นเขาจะรู้ก่อน แบงค์เนี่ยล่มเป็นแถวเห็นไหมฮะตอนนี้ถ้ารัฐบาลกลางไม่เข้าไปอุ้มไว้แบงค์ในอเมริกานี่ล่มไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่งละนะเมืองไทยก็ทำท่าจะไม่เคยดีแบงค์เนี่ยต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะโลกมันจะเปลี่ยนไปในทางทางนี้นะคราวนี้ถ้ามันเกิดสงครามแล้วมันรุนแรงขึ้นนะ นะโลกมันวุ่นวายขึ้นเนี่ยสมัยก่อนทองคำมันมีราคาใช่ไหมแต่ทองคำสมัยนี้เนี่ย ถ้าเศรษฐีมันจะเก็บทองคำจริงๆเนี่ยพอจะลี้ภัยไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยมันเอาไปยังไงทองคำมันเอาไปไม่ได้
อืม
สิ่งเดียวที่เขาเอาไปได้เขาเริ่มเห็นกันแล้วคือ Bitcoin ไปไหนก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเราคาดกันว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะได้เห็นไป test ที่ high เดิมเผลอๆเนี่ยสถานการณ์ของโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากอาจจะปลายปีนี้แหละ
โอ้
นะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามอีกไม่นานน่ะก็ขยายแถวนี้ดูเนี่ยนะฮะอย่าตกรถกันแล้วกันเนี่ย นะอย่าตกรถกัน จะใช้ระบบอะไรก็ใช้ไม่เป็นไรเพราะระบบของลุงนี่เป็นระบบ basic ที่สุดทุกคนควรจะมีระบบของตัวเองซึ่งดีกว่านี้ ก็รักษาระบบเอาไว้นะฮะเมื่อมันขึ้นปั๊บก็ถือ long position เตรียมตัวได้เตรียมตัวได้กำไรกัน โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันตลอดนะคะกับคุณลุงนะคะ ก็ถือว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่คุณลุงสนใจในครึ่งปีหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสินทรัพย์ถัดไปกัน แล้วท้ายที่สุดนะคะ ก่อนจะจบรายการเดี๋ยว